หัวเทียน IRIDIUM มีกี่ประเภทเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร ไปดูกัน คำว่าหัวเทียน IRIDIUM แบ่งออกเป็น 2 รุ่นคือ IRIDIUM IX และ Laser IRIDIUM ความเหมือนคือทั้งคู่ปลายแกนกลางเป็นหัวเข็มขนาด 0.6 เชื่อมด้วยแร่ IRIDIUM ความต่างคือลักษณะเขี้ยว IRIDIUM IX จะมีลักษณะเขี้ยวเพียงลักษณะเดียวคือ Taper Cut ส่วนถ้าเป็นหัวเทียนเลเซอร์ IRIDIUM ความพิเศษคือจะมีการเชื่อมด้วยแร่แพลตินัมที่ปลายเขี้ยว จะมีลักษณะทั้งหมด 3 รูปแบบคือ ประเภทแรกเรียกว่า IRPT ย่อมาจาก Iridium Platinum ประเภทที่ 2 SPE Square Platinum Electrode และประเภทที่ 3 DFE Double Fire Electrode Laser IRIDIUM ทั้ง 3 รูปแบบแตกต่างกันที่ปลายเขี้ยว แต่ลักษณะของแกนกลางนั้นเหมือนกันทั้งหมด ความแตกต่างนี้เกิดจาก Laser IRIDIUM เป็นหัวเทียน OEM ก็คือติดรถออกจากโรงงานผู้ผลิต หรือเป็นเบอร์เทียบเท่า OEM วิธีการสังเกตเบอร์ดูง่ายๆเลยครับ ถ้าขึ้นต้นด้วย I หมายความว่าเป็นหัวเทียนประเภท IRPT ถ้าขึ้นต้นด้วย SI หมายความว่าเป็นหัวเทียนประเภท SPE และถ้าขึ้นต้นด้วย DI หมายความว่าเป็นหัวเทียนประเภท DFE นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องสมรรถนะหรือประสิทธิภาพเมื่อไปอยู่ในเครื่องยนต์ ตัว IRIDIUM IX เหมาะสำหรับคนที่แต่งรถต้องการประสิทธิภาพในการจุดระเบิดที่ดีกว่าเดิม มีอายุการใช้งานเฉลี่ยคือประมาณ 40,000 กิโลเมตรสำหรับรถยนต์ ส่วน Laser IRIDIUM เหมาะที่สุดสำหรับรถยนต์แต่ละรุ่น เพราะฉะนั้น Laser IRIDIUM จะเป็นเบอร์ที่เฉพาะเจาะจงมากๆ ต้องเลือกให้ถูกรุ่นถูกเบอร์ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุดและอายุการใช้งานที่ยาวนานถึง 100,000 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกใช้รถที่เป็น Laser IRIDIUM ควรจะเลือกใช้เป็น Laser IRIDIUM เหมือนเดิม แต่ถ้ารุ่นไหนหัวเทียนติดรถเป็นประเภทนิกเกิลสามารถเลือกใช้เป็นหัวเทียนประเภท IRIDIUM IX เพื่อเสริมประสิทธิภาพในการจุดระเบิดได้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าความต่างของคำว่า IRIDIUM IX แล้วก็ Laser IRIDIUM เนี่ยต่างกันที่ 1 เลยสีกล่อง ถ้าเป็น IRIDIUM IX จะมีสีกล่องเป็นสีน้ำเงินเท่านั้น ส่วนถ้าเป็น Laser IRIDIUM จะมีกล่อง 2 แบบคือกล่องสีเทาที่เขียนว่า Laser IRIDIUM และก็กล่องที่เป็นกล่องศูนย์จะเป็นชื่อยี่ห้อรถ สุดท้ายการเลือกใช้หัวเทียนประเภท IRIDIUM เราต้องเลือกที่หัวเทียนติดรถเป็นหลักก่อน ถ้าติดรถเป็นหัวเทียนประเภทนิกเกิลคุณสามารถซื้อ IRIDIUM IX เพื่อเสริมประสิทธิภาพในการจุดระเบิดให้ดีกว่าเดิมได้ แต่ถ้าติดรถเป็นหัวเทียนประเภท Laser IRIDIUM เราแนะนำให้ใช้หัวเทียนประเภท Laser IRIDIUM เหมือนเดิม เพื่อประสิทธิภาพในการจุดระเบิดรวมถึงอายุการใช้งานที่ยาวนานเหมาะสมกับประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ จบกันไปแล้วสำหรับ Spark Room EP 10 อย่าลืมทำแบบทดสอบด้านล่างด้วยนะครับ พบกันใหม่ EP หน้า